กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเลยนะครับ กับงานสักของช่างจากสปป.ลาวนะครับ ช่างคนนี้ก็สักให้ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นรูปหมาป่านะครับ แต่ก็งานก็ออกมาได้ประมาณนี้นะครับ แต่ก็จากที่ดูข้อมูลก็รู้สึกว่าลูกค้าผู้หญิงก็จะถูกใจกับลายนี้อยู่นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับรูปงานนี้นะครับ ส่วนตัวคิดว่าศิลปะประมาณนี้เป็นงานที่แบบเข้าถึงยากหน่อยนะครับ ก็คือจากประสบการณ์ของช่างก็มีผลทำให้งานออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่มันได้มาโดยง่ายแน่นอนครับผม ทุกอย่างต้องใช้เวลาแล้วก็ประสบการณ์นะครับ กว่าจะได้งานดีๆนะครับผม งานสักประเภทนี้นะครับ ช่างต้องมีความชำนาญเป็นพิเศษนะครับสำหรับงานประมาณนี้ เพราะว่าเส้นขนของหมาป่านี้ค่อนข้างทำได้ยากนะครับ พวกสเกลรายละเอียดดีเทลนี้ก็ถ้าผิดพลาดผิดเพี้ยนไปจากรูปต้นฉบับงานก็จะออกมาไม่โอเคนะครับผม ช่วงแรกๆก็ไม่มีอะไรที่มันทำได้ง่ายๆนะครับ ทุกอย่างต้องใช้เวลาฝึกฝนนะครับผม เป็นกำลังใจให้ช่างด้วยนะครับผม สวัสดีครับ